ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ วันนี้เราก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเหนือกว่าวิทยาศาสตร์ตอนที่2นะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
สดุดี 91 ข้อ 14 ถึง 16 พระเจ้าตรัสว่า เพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเรา สดุดี 84 ข้อ 11 เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์ไม่ได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้ จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ อิสยาห์ 26 ข้อ 3 พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ สุภาษิต 30 ข้อ 5 พระดำรัสทุกคำของพระเจ้าพิสูจน์แล้วว่าจริง พระองค์ทรงเป็นโล่แก่ผู้ลี้ภัยในพระองค์
คุณพระเจ้านะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าได้หนุนจิตชูใจเรานะคะว่าการที่เราจะเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ หรือการที่เราจะมีการดำรงชีวิตที่เหนือธรรมชาติ หรือว่าเหนือวิทยาศาสตร์ และประสาทสัมผัส ก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับการที่เราผูกพันกับพระเจ้า เป็นการที่คริสตจักรจำเป็นจะต้องยึดความจริงนี้ไว้ก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตตามความเชื่อตามพระวจนะคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าได้มอบไว้ให้กับผู้เชื่อ มอบไว้ให้กับคริสตจักรนะ ไม่เพียงแต่ให้เรารู้และสอนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในเรื่องฝ่ายวิญญาณเท่านั้น แต่เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตมีความผูกพันกับพระเจ้า จนถึงขั้นว่าเราใช้พระคำของพระเจ้า เข้ามาในการดำรงชีวิตของเรา และชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติได้ นั่นคือชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ นะคะโดยการไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยตามองเห็นเท่านั้น แต่โดยความเชื่อ เราจะมีความเชื่อที่เหนือธรรมชาติได้ ชีวิตของเราต้องเอาชีวิตของเรามาผูกพันกับพระเจ้า ในพระวจนะคำของพระเจ้าสดุดี 91 ข้อที่ 14 เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจึงจะช่วยเขาให้พ้น เราจะตั้งเขาไว้ในที่สูง เพราะเขารู้จักนามของเรา ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เปิดเผยถ้อยคำของพระเจ้าที่เผยให้กับกษัตริย์ดาวิดที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงอย่าลืมนะคะ กษัตริย์ดาวิดเขามีของประทานในการเผยพระวจนะ เขาเป็นผู้เผยพระวจนะ และเขาก็เป็นคนที่ผูกพันกับพระเจ้ามาก เขาใช้เวลากับพระเจ้ามาก เขาผูกพันกับพระเจ้าด้วยการที่เขาเนี่ยใส่ใจสนใจพระเจ้า นมัสการพระเจ้า สนใจสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเขา เขาเริ่มต้นในการเล่าเรื่องราวคำพยานของเขาเกี่ยวกับพระเจ้า จากมุมมองของเขาและพระวิญญาณของพระเจ้า ก็เข้ามาแล้วก็นำถ้อยคำเผยพระวจนะจากริมฝีปากของชีวิตที่เขาผูกพันกับพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเผยสำแดง นะคะ เมื่อเราผูกพันกับพระเจ้า เมื่อเราใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้า พระองค์จะให้ถ้อยคำ พระองค์จะให้พระวจนะคำของพระเจ้ากับผู้ที่ผูกพันกับพระองค์ ถ้าเราผูกพันกับพระเจ้า พระเจ้าจะให้ถ้อยคำกับเรา เป็นถ้อยคำที่มีการเจิม เป็นถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจ เป็นถ้อยคำที่เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น นะคะ นี่คือการเคลื่อนโดยเหนือธรรมชาติ เหนือวิทยาศาสตร์ เคลื่อนไปด้วยความเชื่อ ด้วยความผูกพัน ที่เราให้เกียรติพระเจ้านะ เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเตือนเรานะคะ ก็คือว่าการที่เราจะเคลื่อนไปด้วยเหนือธรรมชาตินั้น เราจำเป็นจะต้องผูกพันกับพระเจ้า เอเมน ไม่เพียงแต่ว่าเราจะผูกพันกับโลก หรือผูกพันกับผู้คนในสังคม หรือว่าการที่เราใช้ชีวิตในโลกนี้ แต่เราไม่ได้ผูกพันกับพระเจ้า ก็เป็นเรื่องที่เราเสียเปรียบ เป็นเรื่องที่เราสูญเสีย น่าเสียดาย ที่พระเจ้าทรงเรียกเรามา แต่เราไม่เห็นคุณค่า เราไม่ได้ใส่ใจ เราไม่ได้สนใจเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดเป็นคนที่ใส่ใจสนใจในการทรงเรียก ใช้เวลากับพระเจ้า เห็นคุณค่าพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้า ผูกพันกับพระองค์ พระองค์สั่งให้เขาทำอะไร เขาจะให้น้ำหนัก เขาจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าช่วยเรา สิ่งใดที่พระคัมภีร์เตือนเรา อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว อย่าเข้าไปทำตรงกันข้ามพระคำของพระเจ้า บ่งบอกว่าเราไม่เชื่อฟัง บ่งบอกว่าเรามีใจแข็งกระด้างต่อพระคำ บ่งบอกว่าอนาคตเราไปไม่ได้ไกล แม้ว่าตอนนี้เราอาจจะรุ่ง เราต้องดูบั้นปลายของชีวิต ตอนนี้หนังม้วนนี้ยังไม่จบ เราสรุปไม่ได้หรอกว่าคนนี้ได้ดีหรือไม่ได้ดี พระคำของพระเจ้าในสดุดีนะคะบทที่1ข้อสุดท้ายข้อที่6ก็จะบอกเราว่าความรักมั่นคงหรือความดีของพระเจ้าจะติดตามเราตลอดไปเป็นนิจนี่คือติดตามใครคะบุคคลที่เชื่อฟังพระวจนะ บุคคลที่ผูกพันกับพระวจนะบุคคลที่ให้เกียรติพระเจ้า บุคคลที่รักพระเจ้านั่นเอง เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าในสดุดี91ข้อ14เราจะต้องสังเกตได้ว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยนะกำลังกล่าวจากแรงบันดาลใจและคำพยานส่วนตัวที่เขาเกี่ยวข้องกับพระเจ้าที่เขาผูกพันกับพระเจ้า แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อเขาผูกพันกับพระเจ้า เมื่อเขาใช้เวลากับพระเจ้าไม่สูญเสียค่ะอย่าไปฟังคำโกหกของมารซาตานหลายคนเนี่ยนะคะกลัวเสียเวลากลัวเสียเงินเสียทองกลัวเสียทรัพย์ หนักไปกว่านั้น เราต้องเข้าใจนะคะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นเจ้าของโลกใบนี้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ เราก็จะไม่ได้ครอบครองอะไรเลย นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกใบนี้พระองค์เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์แม้แต่ชีวิตของเราเราต้องฉลาด เอเมน ฉันอ่านพระคำของพระเจ้าในสดุดีพระเจ้าก็พูดถ้อยคำของพระเจ้าคำหนึ่งมันก็ติดหูติดสมองติดวิญญาณของฉันนะคะพระเจ้าทรงพระสวน เมื่อมนุษย์ตัดสินใจผิดเลือกผิดเมื่อมนุษย์เยาะเย้ยพระเจ้าเมื่อมนุษย์ไม่ฟังคำของพระเจ้า ไม่เสียเวลากับพระเจ้าไม่ใส่ใจในแผนงานของพระเจ้าไม่สนใจพระราชกิจของพระเจ้า นะคะ ในสดุดี103ข้อ2ข้อ3พระเจ้าก็บอกชัดเจนนะคะให้เราสนใจพระราชกิจของพระเจ้าให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยปรงมาช่วยเหลือเรา อย่าไปคิดว่าพระเจ้าเนี่ยจะมาทำให้เราสูญเสียจะมาทำให้เราตกต่ำย่ำแย่จะมาทำให้เราเนี่ยไร้ค่า แต่พระเจ้ามาเพื่อที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดนะยกบาปให้ไม่พอแต่พระองค์บอกว่าถ้าเรามีโรคภัยไข้เจ็บถ้ายังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะมารับไปนะคะพระองค์ก็จะรักษาท่าน และพระองค์จะอวยพรท่านด้วย เราจะกินยาวๆหรือว่าเราจะกินแบบระยะสั้น บางคนไม่ใส่ใจสนใจพระวจนะคำของพระเจ้าแม้แต่การประกอบอาชีพก็ไม่ได้ใส่ใจว่าพระเจ้าให้เราทำอะไรได้บ้าง บางคนเนี่ยนะคะไปเป็นโจร <laughs> ไปเป็นขโมยพระเจ้าบอกว่าถ้าเราบังเกิดใหม่ เคยขโมยก็อย่าขโมยเคยโกหกก็อย่าโกหก เคยทำบาปทำชั่วก็ต้องสิ่งสารพัดเก่าๆก็ต้องล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราจะไม่ขายยาบ้า เอเมนเราจะไม่ขายยาเสพติดเราจะไม่เล่นการพนันเราจะไม่ขายตัวพูดหนักนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าเราเข้ามาผูกพันกับพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมนะคะเราไม่ได้อยู่ลำพังเรามีพระวิญญาณเราต้องผูกพันกับพระวิญญาณไม่ได้ผูกพันกับบาปอีกต่อไปแล้ว เราไม่ได้ผูกพันกับวิญญาณโสโครกวิญญาณของโลกเพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิตเราอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินแต่จงเป็นคนที่สัตย์ซื่อแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมดำเนินชีวิตด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ใส่ใจสนใจพระวจนะ นะบางคนไม่ได้สนใจหรอก จะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้เงินมาไม่ได้สนใจหรอกตกนรกก็ช่างบางคนจนถึงขนาดบอกว่าเอดไม่กลัวกลัวแต่อด ไม่ใช่วิถีชีวิตของคนชอบธรรม ไม่ใช่ชีวิตของคนที่ผูกพันกับพระเจ้านะคะตอนนี้เราจำเป็นจะต้องใส่ใจการเปลี่ยนแปลงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราเคลื่อนด้วยวิธีการของพระเจ้าหรือตามถ้อยคำของพระเจ้าเรากำลังเคลื่อนโดยมิติฝ่ายวิญญาณเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องที่เหนือวิทยาศาสตร์บางคนนะคะไม่ได้ใส่ใจสนใจพระวจนะอะไรเข้ามาก็เอาหมดโลกยื่นอะไรมาให้กับเราเราก็รับเราเป็นผู้รับเหมาและในที่สุดเรามารู้อีกทีหนึ่งขยะ มาทำให้เราเป็นมลทินมาทำให้เรามีชีวิตที่ตกต่ำย่ำแย่อย่าลืมนะคะเราไม่ได้ดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยลำพังเรามีศัตรูที่มองไม่เห็น บางคนเนี่ยเยาะเย้ยพระคำเยาะเย้ยโบสถ์เยาะเย้ยคนที่รักพระเจ้า แม้รักพระเจ้าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยยังยากจนยังมายืมเงินเราเลยหนังม้วนนี้ยังไม่จบ พระเจ้าบอกว่าคนที่รักพระเจ้าจะได้ดีแน่นอน เราสิงห์หนุ่มขาดแคลนและหิวโหยแต่คนที่ยำเกรงพระเจ้าจะไม่ขาดแคลนของดีใดๆฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าจะตรัสกับคนที่ผูกพันกับพระองค์ด้วยความรัก พระเจ้าช่วยกับกษัตริย์ดาวิดที่ตอนที่เขารักพระเจ้าที่เขาใช้ชีวิตและผูกพันกับพระเจ้าพระองค์ให้ตัวอย่างที่ดีกับเราเราต้องเรียนตอนที่เขารักพระเจ้าเรียนตอนที่เขาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าและเขาได้ดีแล้วเขาชนะกระทั่งสิงโต ชนะกระทั่งโกลิแอทชนะกระทั่งศัตรูที่เป็นกองทัพเหนือธรรมชาติไหมไม่ได้ไปฝึกทหารแต่สามารถที่จะไปช่วยทหารในกองทัพนั้นเหล่าทหารที่ไปฝึกมายังกลัวโกลิแอทแต่กษัตริย์ดาวิดพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของท่านเต็มเต็มความเชื่ออยู่ในชีวิตของท่านเต็มเต็มท่านจึงไม่กลัวท่านจึงไม่หวั่นไหวกับปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กนะฮะ ท่านก็สามารถที่จะต่อสู้กับโกลิแอทปัญหาใหญ่ๆนั้นด้วยคำพูดที่มีการเจิมมีสิทธิอำนาจมีความเชื่อ บอกว่ายังไงเรามาโดยพระนามของพระเจ้าขอให้เราที่จะรู้ว่าใครเป็นใครพระเจ้าพูดจริงและพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และมีฤทธิ์เดชมีความสามารถมากกว่าเราสติปัญญาของเราเราคิดได้แค่ที่เราคิดได้แต่พระเจ้ามากกว่านั้น พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกให้เราอยู่นะคะ เราจะไม่อวดดีกับพระเจ้าเราจะต้องถ่อมใจต่อพระเจ้าเราจะต้องใช้ชีวิตผูกพันกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจด้วยความยำเกรงพระเจ้าถ้าเราเยาะเย้ยพระคำเยาะเย้ยแผนการแผนงานของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระองค์พระสวนพระองค์ยิ้ม พระองค์ตลกที่เราไม่รู้จะพูดยังไงเพราะฉะนั้นก็หนุนจิตชูใจนะคะเราจำเป็นจะต้องผูกพันกับพระเจ้าเราจะเป็นจะต้องใช้เวลากับสิ่งที่มีค่าและสิ่งที่ไม่มีค่าก็จะออกไป เราอยู่ในที่ที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งเราไว้ในที่สูง เพราะอะไรคะ พระเจ้าบอกว่าเพราะเขารู้จักนามของเรา นี่เป็นสิ่งที่ชูใจของเราที่พระเจ้าทรงสัญญา และพระองค์บอกว่าพระองค์จะปกป้องนี่คือคำของพระเจ้านะคะพระองค์จะช่วยเราให้พ้นและตั้งเราไว้ที่สูง สดุดี 91 ข้อ 14 ให้ท่านไปท่องดูแล้วก็ไปเชื่อให้ได้แล้วก็ไปผูกพันกับพระเจ้านี่คือการบ้าน นะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เก่งๆเห็นไหมไม่ว่าจะผลิตอะไรได้ก็แล้วแต่นะคะคุณก็ใช้สติปัญญาของพระเจ้าไปในทางที่ผิดสร้างอาวุธมาฆ่ากันสร้างยาเสพติดมาเมามันแล้วก็ผลิตอะไรที่มันชั่วร้าย นะคะแทนที่เราจะใช้สติปัญญาเราไปในทิศทางที่ดีแต่เราก็ไปทำในสิ่งที่ทำลายซึ่งกันและกันทำลายผู้คนเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะไม่ได้ปกป้องคนเหล่านั้น พระเจ้าต้องการปกป้องคนที่รักพระองค์ เอเมนเพราะฉะนั้นเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้าเราจะต้องเป็นคนที่มีหัวใจที่ดีงามมีจิตใจที่มีความรักมีการเสียสละมีความรักของพระเจ้ามีการอภัย คนที่ผูกพันกับพระเจ้าคือคนที่จะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า นะคะ ไม่ใช่คนที่เยาะเย้ยพระเจ้า นะคะผลก็คือว่าพระองค์จะช่วยกู้ชีวิตของเราเพราะว่าเรารักพระเจ้า มันมีความหมายนะคะการรักพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าพระเจ้าให้เราจ่ายราคาแล้วก็ให้เราเสียสละบางคนก็บอกว่าโอ้ฉันเสียสละมากเลยนะเสียสละเพื่อพระเจ้ามากถ้าไปเปรียบเทียบกับพระเจ้าแล้วเราก็ไม่ได้เสียสละอะไรเลยพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากชีวิตของคนที่รักพระองค์นอกจากความรักที่เราตอบสนองพระเจ้า ฮาเลลูยาเราจำเป็นจะต้องเข้าใจพระเจ้าอย่างถ่องแท้ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำได้ทุกสิ่ง นะคะ สำหรับเราเป็นมนุษย์เราไม่ได้ทำได้ทุกสิ่งเรามีความจำกัดหลายคนมาถามฉันว่าช่วยเรื่องนี้ได้ไหมเรื่องนี้ได้ไหมฉันก็จะตอบว่าไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่ใช่พระเจ้า ฉันก็เป็นมนุษย์เราเองก็ต้องพึ่งพระเจ้าด้วยกันถ้าพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แน่นอนพระเจ้าจะทำแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะว่าการที่เรามีพระเจ้าการที่เราใช้เวลากับพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะเราจะไม่เย่อหยิ่งกับพระเจ้า เราจะไม่ดูถูกคนที่เขารักพระเจ้าเราจะไม่ดูถูกคนมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเราจึงต้องการที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐ ความรักของพระเจ้าที่จะไปหาผู้คน เอเมนแม้ว่าสภาพของเราตอนนี้เราอาจจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะอยู่ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะคะกษัตริย์ดาวิดนะ แต่เมื่อเขาผูกพันกับพระเจ้าเมื่อเขาใช้เวลากับพระเจ้า พระเจ้าจะให้เราสูงขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่ได้อวดความสามารถของเราแต่เราอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า นะคะใครที่เอาตัวเองไปอวดก็ระวังให้ดี เพราะว่ามารซาตานเนี่ยนะคะมันไม่ได้กลัวเราหรอกนะมันกลัวพระเจ้าเมื่อเราอวดพระเจ้านะพระเจ้าจะต่อสู้แทนเรา สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้านี่คือผลลัพธ์ที่เราใช้เวลาผูกพันกับพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เราจะพูดในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราไม่ได้พูดในความยิ่งใหญ่ของเราเพราะเราไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ นะคะถ้าพระเจ้าไม่ได้อนุญาตถ้าพระเจ้าไม่ได้อวยพรเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่หลายคนพระเจ้าได้ทรงช่วยกู้เราแล้วได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองได้เกียรติได้ชื่อเสียงได้อะไรก็อย่าลืมพระราชกิจของพระเจ้าอย่าเยาะเย้ยพระราชกิจของพระเจ้าอย่าดูถูกคน จงมีความรักจงถ่อมใจยิ่งรวยยิ่งต้องถ่อม ยิ่งรักผู้คนยิ่งให้เกียรติผู้คน นะคะหรือบางคนก็อาจจะจนแล้วก็เย่อหยิ่งไปดูถูกคนรวยก็ไม่ได้พระเจ้าบอกว่าให้เราให้เกียรติแก่กันและกันอวยพรกันและกัน และบางครั้งบางคนอาจจะอยู่ในช่วงตกระกำลำบากพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักทุกคนพระองค์จะฉุดเขาขึ้น แม้ว่าคนชอบธรรมล้มเหยียดยาวแต่ถ้าเขาสมัครใจที่จะลุกขึ้นพระเจ้าจะยกชูเขาขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ พระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง ในลูกาบทที่1ข้อ37เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าให้เราอวดพระนามของพระเจ้าพระองค์จะตั้งข้าพเจ้าไว้ที่สูงเอเมน เพราะเขารู้จักนามของเรา ให้สิ่งนี้เป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อของเราเอเมน ให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ตรัสกับเราเนี่ยเป็นจริง พระองค์ตรัสว่าเขาจะร้องทูลและเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขาทำไมพระองค์ตรัสว่าเพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก นะสำหรับผู้ที่ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรัก แม้ว่าคุณตกระกำลำบากอยู่ในความยากลำบากพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะช่วยกู้ เราจะช่วยเขาให้พ้น และให้เกียรติด้วยซ้ำ เอเมน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสูญเสียเมื่อเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเมื่อเรารักพระเจ้ามีแต่ได้ดีมีแต่เจริญขึ้นมีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงไม่สูงวันใดก็วันหนึ่งเรามีสิทธิ์ทุกคนเงื่อนไขก็คือว่าให้เรามาผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรัก อย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสอย่าเบื่อหน่ายพระเจ้าอย่าเบื่อหน่ายพระราชกิจของพระเจ้าให้เรามีวิญญาณกระตือรือร้นเพราะเรารักพระองค์พระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยกู้นะคะ พระองค์ยังทรงให้เกียรติเราด้วย เอเมน เพียงแต่เรายกมือสรรเสริญพระเจ้ายกพระเจ้าไว้สูงสุดในชีวิตของเรา เราจะนมัสการพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าเราจะเคลื่อนไปในเรื่องเหนือธรรมชาติโดยการที่เราให้เกียรติพระเจ้าใช้ชีวิตกับพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าสดุดี91ข้อที่16เราจะให้เขาอิ่มด้วยของดีเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขา ฮาเลลูยาถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าถ้าเราผูกพันกับพระเจ้าถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า เต้นโลดสรรเสริญพระเจ้านะคะก็ขอท้าทายนะคะถ้าใครเชื่อพระคำกล้าที่จะปรากฏตัวที่คริสตจักรมายกมือยกใจสรรเสริญพระเจ้า นะคะ ด้วยน้ำใสใจจริงแม้ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ก็แล้วแต่คนที่สัตย์ซื่อแบบนี้คนที่รักพระเจ้าแบบนี้คนที่ให้เกียรติพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ผุบผุบผุบผุไม่ใช่วันดีคืนดีก็ให้เกียรติวันดีคืนดีก็ไม่ให้เกียรติวันดีคืนดีก็ไม่อยากมาวันดีคืนดีก็ไม่ใส่ใจสนใจพระราชกิจไม่ใช่เรา เพราะเราเป็นคนที่รู้จักกับพระเจ้า เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดฮาเลลูยา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของเราก็คือเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา นะคะอย่าเพิ่งไปสรุปว่าตอนนี้เราจนเรามาโบสถ์นะคะเรามารับใช้ก็ยังยากจนอีกอย่าเผลอบ่นล่ะนะคะแล้วพระเจ้าจะพัดสวนนะคะ ขอพระเจ้าช่วยเราฮาเลลูยาพระพรที่เรารักพระเจ้าจะตามมาทันท่าน เพราะท่านผูกพันกับพระเจ้าเพราะท่านเลือกพระเจ้าก่อนเพราะท่านให้เกียรติพระเจ้าอันดับที่หนึ่งอันดับแรกอันดับต้นๆเรียงลำดับให้ถูกว่าใครสำคัญที่สุดในชีวิตของเราถ้าเราบอกว่าเรารู้จักกับพระนามของพระองค์รู้จักกับพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าไม่น่าจะสับสนเอเมนขอพระเจ้าเปิดตาจิตตาใจเราให้สว่างและเข้าใจไม่เพียงแต่รู้เราจะใช้ชีวิตตามที่เราได้รับการเปิดเผยสำแดงผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราตอบสนองพระเจ้าด้วยความรักพระองค์บอกว่าพระองค์จะมาหาเราพระองค์จะกระทำให้ชีวิตของเราได้เห็นแรงปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของพระเจ้าแล้วก็ความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดในหัวใจในก้นบึ้งในชีวิตของเราได้รับคำตอบค่ะแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์พิทักษ์รักษาไว้ในความปลอดภัยอย่างถาวรและก็พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักเราและพระองค์จะนำเราต่อไปและเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์จะทรงอวยพรพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราให้กำลังกับเราขอพระองค์ปกป้องพี่น้องของข้าพระองค์แต่ละท่านที่มีความไว้วางใจในพระเจ้ารักพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าให้เขามีประสบการณ์เหมือนกับถ้อยคำของพระเจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์จะช่วยกู้เขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายและพระองค์จะปกป้องเขาพระองค์จะให้เกียรติเขาพระองค์จะอวยพรเขาพระองค์จะให้เขาอิ่มใจพระองค์จะให้เขาอุดมสมบูรณ์และพระองค์จะให้ชีวิตยืนยาวกับเขาขอพระองค์อวยพรตามพระดำรัสนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
พรค่ะ
พรก็เราถึงจะ
พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
อวยพรค่ะ
ค่ะ นี้
ทุกท่านนะคะเจ้าอวยพรอาชีพการงานการงาน
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า